โอ้ย 400,000 ช่วงดังเนาะ
400,000
เฮาก็ 400,000 คือกัน นี่เด้อ
เดี๋ยวนี้เฮาก็ถือว่าสาวน้อยอยู่ในยุคที่รุ่ง แต่ว่าอีพ่อเราไปไสเราก็อยู่ในยุคแบบว่ารุ่งเรือง
พ่อคนสองยุค
เรายุคดึกดำบรรพ์
ยุค อีพ่อ
ดึกดำบรรพ์คือเห็นบ่ เขาสตาร์ฟไปในศูนย์แห่งจังซี่นั่นบ่ ซุมมนุษย์หิน ซุมนี่ฟ้าผ่าบ่มีเลิน
เป็นหยัง
ว้าย ถ้าอย่ามองกับเจ้า
ตายโลด นี่ตายโลด
ฟ้าผ่าบ่มีเลิน
เออ
ครับ
เออ อันน้องปอมแปมอยู่บ้านนี่หยังหมู่ถามตั้งแต่
อยู่บ้านแดง อำเภอกุดซุม จังหวัดยโสธร
บ้านหยังก่อ
บ้านแดง ใกล้ๆ สังแต้
บ่แม่นพ่อไปอยู่
โอ้ เขาได้ไปผ่านอยู่ต้นปี
พ่อไปจุดบั้งไฟ
เออ กุดซุม
ไป
บ้านแดง เออ แม่น เขาไปจุดอยู่
ไปจุดบั้งไฟอยู่ซุหม่องเด้
วังอัน
ไปบ้านฉันก็ไป
วังโควิดนี่ โควิดแล้ว
แถวอุดร
ใหม่ๆ นะ
เขาก็ไปจุดอยู่ใน
โอ้ บ้านแดง บ้านแดง โอ้ แยกซ้ายเข้าไป
แม่นค่ะ อยู่บ้านแดง อำเภอกุดซุม จังหวัดยโสธรค่ะพี่น้อง
ราศีไปแน่บ่พ่อ
ถามข้าว
พ่อแหลมครับ ราศีไปแน่บ่
ลูกปอมแปม ราศีนั่น ขี้เต็มส้วมอาญาไว้
อุ้ย
สิว่า
เป็นตาหลายแท้
ไปดูว่าหมู่
ไปดูคักแม่นราศีเหรอติ
เออ อยู่หั่นก็
ราศีสไลด์
ลูกเต้าหลานเหลนก็หลาย
อีพ่อเป็นคนไสค่ะ
เป็นคน
บ้านเกิดเลยครับ บ้านกำเนิดพ่อ
พี่หนุ่มเมืองยโสธร
อีพ่อก็อยู่ยโส
ที่รักพี่บ้างไหม
อีพ่อก็อยู่ยโสเหรอคะ
มหาธนชัยพ่อแม่
เอ้า
โอ้
สายเลือดมาจากมหาธนชัย
ก็ติดราศีเลยตัวนี้
เนี่ยยโสธรคือกันตัวนี้
เออ
คนบ้านเดียว
ว่าอยู่เป็นหยังคือไปราศีดูแท้
คนบ้านเดียวกันตัวนี้
แต่กี้มันเป็นอำเภอ อำเภอยโส
ครับ
อำเภอยโส จังหวัดอุบล
แต่สมัยอยู่ยะ เป็น แต่สมัยเป็นอำเภอ
พ่อแม่ซื่อดอก พ่อก็มาเกิดอยู่ที่ละ โนนสังนี่
ครับ
เลาะน้ำนี่
โนนสัง โนนสังอยู่ไสอ้าย
ภูเก่านี่แหม
ภูเก่านะ
อยู่ริมน้ำนี่แหม
ริม ภูเก่านี่อยู่หนองบัวบ่
หนองบัวลำภู เดี๋ยวนี้เป็นจังหวัดหนองบัวลำภู
คนละฝั่งเลย
พ่อย้ายไป ย้ายไปจาก
คือได้ไปพ่อ พ่อครับ คือได้ไป
40 กว่าปีแล้วล่ะ
คือได้ไปอยู่ทางพุ้น
มาล้างพ่อเนาะ มาล้างพ่อ เพิ่นไปเห็นหมู่เห็นพวกบ้านเดียวกันไปอยู่พุ้น มันเป็นดงหนองผือ
ครับ
เลยไปเห็นหมู่เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดภูก็เลยอยากให้ลูกไป นี่ความเป็นมาของมัน
แต่กี้ถางเอาเนาะพ่อ
นาพ่อก็ติดบ้านเด้ล่ะ อยู่บ้านเก่าน่ะ
ครับ
จ้า
แต่กี้อันที่เพิ่นนี่ไปถางเอาแม่นบ่
ถางเอาติ
ถางเอาที่
เออ เออ
ถางหลายได้หลายติ
แม่น สมัยแต่ก่อนอ้าย สมัยแต่ก่อนเขาเจ้าไปถางเอาที่เด้พี่ฮอด
เออ ทั้งถางทั้งแล่น
คันเป็นคือเฮาขี้คร้านคือเฮาสิได้พอสองไร่บ่ล่ะ
ซุมื้อเขาเจ้าบ่ให้ถางเอาบ่
<laughs> พร้อม พร้อมแม่นบ่
เบิดแล้วบ่ซุมื้อนี้
ไปถางเอาอันนั้นติ ผู้พัน
โอ้ย ผู้พันมันนะวะ โอ้
ขี่รถไกลยังเมาเนาะ
แต่ขี่รถผ่านก็วินเนาะแม่นบ่ ตัวสิผมไปถางจังได๋ผู้พัน
พ่อก็ย้ายไปแต่ พ.ศ. 23 อยู่เอราวัณ
โอ้ย 23
เป็นคนวังสะพุงเลยว่ะ
ซุมื้อเนี่ย ซุมื้อนี่เป็นคนวังสะพุงแล้ว
เป็นคนเลย เอาเขา
เป็นคนเลย
อันไทเลยคือบอกว่าไท ว่าสิเว้าไทยจังได๋อันนี้คนอันสายเลือดมาจากยโสธรพุ่น
ปนกันไปทั่ว
เอาบ่แม่นหลายแล้วบ่พี่น้องบัดนี้
ได้แล้วล่ะค่ะขอบคุณพ่อแหลม
เออ10 นาทีแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปตลาดละ
อย่าลืมนะวันที่
ไปซื้อผักกาด
23กันยายน
เปิดวงค่ะพี่น้อง
ไปตลาด
กันระยะย่นบ่ได้บอกไปว่า
ตื้มให้ตื้มให้เออบอกว่า
ภาษาไทยมันอ่านได้หลายอย่าง
วันที่23เปิดวงครับ
ครับ
พี่น้อง
แกบอก
ส่วนวันที่18ปล่อยเพลงใหม่บอสโจครับ
ครับ
มื้ออื่นค่ะ
มื้ออื่นครับมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่น
อักสาวข้าวแม่อีพ่ออีพ่อก็เล่น MV เด้
เอ้
แม่นเอา
เล่น AV
พ่อบ่รู้ว่าอยากของเล่น MV
MV บ่แม่น AV MV
MV
ทั้งเก็บทั้งเหม็นเนี่ยนี่
เก็บหลังตกหลุมมันบ่พ่อ
เออเก็บหลังมาใส่ผ้าไปชนโศกจะมาโศกยังไปอยู่ต่างทางแม่น
มันคือบ่ใหญ่นี่เนาะพ่อเนาะยังไงเป็น
พ่อก็งวกหาทางมันแม่นบ่มาทางนี้
โศกกระจักบ่ฮู้ความเนาะ
ลอยนำ
แม่นดอกพวกมึงกักกระหางมันอะไรอยู่
มัน
หางของไฟอ่ะ
อะไรใส่
ค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะ วันที่ 18 พรุ่งนี้ค่ะพี่น้องฝากเพลงประโจฮักสาวข้าวแม่
เออแม่นแม่น
ครับมื้ออื่น
มี
9โมงเช้า
น้องเงาะหน่อยแล้วก็พี่เอมมี่แม็กซิมนะคะ เป็นตัวหลักใน MV พี่น้องค่ะ
ปอมแปมมีบ่
ปอแปมเป็นตัวให้กำลังใจค่ะอยู่
โอ้โอ้เอา
อยู่ข้างๆกองแหละค่ะพี่น้อง
แล้วก็วันที่23กับ
เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
เอียงก็คุ้มปิด
ครับไลฟ์สดครับราคา
ไลฟ์สด
169 บาทครับ บัตรราคาหน้างาน 150 บาทครับ
169 บาทพี่น้องคะ
มาหน้างาน
หน้างานเท่าไหร่บัตรหน้างาน
150 ครับ
150ครับ
150
รางวัลหางบัตรครับ
มีเสือผมด้วยค่ะ มีเสื้อมาขายด้วย
ว่าบ่เป็นสิ่งว่าบ่ว่าเลยมีว่ามี
ว่าหาตัว
งัวหาโตครับ
มอไซค์จักรยานไฟฟ้า
หาคันครับ
ไฟฟ้าหาคัน
สร้อยคอทองคำสองเส้น
โอ้โห
แล้วก็เงินรางวัลอีกหลายรางวัลครับ
เงินรางวัลอีก
ทั้งงัวทั้งซอยทั้งจักรยานไฟฟ้า
ครับ เงินพอ
เงิน
มาพี่น้องมามามา
มาเบิ่งหมอลำมาให้กำลังแรงใจมาร่วมสนุกแล้วก็ได้ของรางวัล
เออเงินบ่มียืมพี่ยืมน้อง
ยืมพ่อแหลมเมื่อวานแล้วยังบอกอยู่
เออ
หน่วยหนึ่งหน่วยสองรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสอง
ผู้ใดยังมาตะเว้นครับเต้นรถแห่ตะเว้นครับสองคันครับ
เออเหินรถแห่อีก
รถแห่อีกสองคัน
แล้วก็มีเวทีเสดิร์ดแบนด์อีกครับ
เดินแดน
ครับ
ว่ามันงานกาชาด
เป็น festival ครับปีนี้
สนามกีฬากลางบ้าน
บ้านแพงครับ
วางปิดวงว่ามันไงแล้ว
แมน
สู่เปิดวงอีกบ่
คักไปอีก
ก็สิมีหม่องนั่งบ่บุนี่
กลางเต็นท์ทั้งหัน
ย่านอยู่
ขอให้มื้อนั้นปลอดฝนฟ้าแจ้งจังปังแดดฮ้อนวืด
บ่พ่อแหลมสิไปปักตะไคร่อยู่เนาะ
มันสิถ่วมอุ้ย
พ่อจัดการเองถือว่า เปิดประสบการณ์จากพ่อแหลมว่าสิมาถามน้องปอมแปม เขาก็ถามเจ้าของซ้ำ จักผู้ใดซักประวัติผู้ใดว่างั้น เปิดคลิปขึ้นมา
ไอ้หัวต้องหูเลยว่า
ปอมแปม
บ้านอันนี้เนาะบ้านพ่อบ้านแม่พ่อนั่นอยู่บ้าน
คนยโสด้วยค่ะ
คนยโสคนยโสคนยโสโย
ตะกี้ยืนอยู่ยโสซุมื้อนี้เป็นคนเมืองเลย
อยู่เมืองเลย
เป็นคนนั่นเมืองเลยแล้วซุมื้อ
พ่อแม่อยู่มหาชนะชัย
ครับ
อืม
อยู่ตะเวนตก
ยโสธรนี่ห้ามหิวเข่าเด้
เป็นหยังคือว่า
ขาอย่างเดียว
เป็นหยังคือว่า
ก็บ่น้อย
โอ้
เป็นไหนเป็นไหน
ไปแล้วโดนไปดอกหนึงแล้ว
โดนยัง
ฉันพ่อเขาไปกินข้าวแล้วกำลังสิหิวขออนุญาตค่ะ
บัดนี้มื้อวานนี่กินข้าวเบิดเครื่องติบพี่น้องหนูก็ขึ้นจากของคือกัน
นี่น้อยจังติ
พ่อกินพ่อกินคุณแล้ว10 มื้อพุ่นละ
มาแม่นางว่าซั่นอ้ายทางคุณมาแม่นางว่าซั่นว่าแต่ย่านเฮาขาเพิ่น
แม่เรายากขา
นี่ข้าวติ๊บนึงติ๊บน้อยๆเชื่อว่าผมกินบ่หมดเลย
ว่าจ้าอีคนช่วยของพี่บอมแปม
แต่ก็บ่ค่อยกินข้าว
บ่มันเหนียวนะสิจักเพิ่นเฮ็ดเอาหยังเฮ็ดนะยำก็บ่แหลก
ข้าวเหนียวนี่
บ่เป็นกระติบ
ขอบคุณค่ะ
สูตรติดหน้ากล่องไหม
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ใจมุกบ่นี่บ่เป็นหยัง
หมดแล้วนะหมดแล้วนะทิ้งขยะขยะอยู่นู่นขยะ
มันเล็กโพด
กระติบนึงเนี่ยกินบ่หมด
อย่างคือว่า
มันเหนียวไหม
โอ้มันเหนียว
บางทีเอาไม้ไฟบางทีเอากกสารนี่ไหมยำก็บ่ขาด
โอ้เข้าใจแล้ววางใส่
เก่งจังเลย
เอาใส่ถุงพลาสติกแม่งกินเบิดเบิด
โอ้เหนียว
อ๋อตาแหลมนั่นแน่มา
จุ๊บตาแหลมไหมจุ๊บตาแหลมไหม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ
เนี่ยเอาละบ่
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีราตรีสวัสดิ์ยังบ่ฮอดนะครับ พี่น้อง ขอบคุณครับ
ลาไปลาลา